OMG.
Let's go.
OMG.
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับ ROOSUFLOOD ค่ะ และนี่คือเบรกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักทีมงานที่เพิ่มขึ้นบ้างอีกนะคะอามบอมตัวนี้ทำอะไรคะที่อยู่ในทีมเนี่ยหนูทำอะไรในทีม
ในทีมพลเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ครับถ้าเทียบกับการทำงานหนังก็คือดูแลเรื่องอำนวยความสะดวกในการทำงานเรื่องสวัสดิการเรื่องสถานที่เครื่องไม้เครื่องมือ
สตูดิโอเป็นของพี่บอม
ดูภาพรวมสตูดิโอใหญ่โตก็เป็นของบอมสตูดิโอที่ท่วมเป็นของบอม
โอ้ยตายแล้ว
ท่วมแล้วด้วยฮะ
ยำ
ทุกคนเป็นผู้ประสบภัยกลับไปที่จุดเดิมนะคะอะยังไงลูก
พี่คิว
คิวครับ ก็ทำเกี่ยวกับอาสาสมัครเนี่ยครับ เป็นคนดูแลเรื่องเมล แล้วก็แบบว่าจัดระบบว่าใครจะเข้ามาช่วยเราวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จัดระบบ traffic
นี่พี่คิว
เป็น traffic ไก่โอเคนะ
ผมโอเค ครับทำเป็น animator ครับ แล้วก็ดูภาพรวมของอนิเมะการ animate ทั้งหมดครับ
งานภาพทั้งหมดไก่จะเป็นคนสุดท้ายที่จะเคาะว่าภาพควรจะแบบนี้
ทำ storyboard อะไรเงี้ยเอาสคริปต์มาแปลเป็นภาพอะครับ
เท่จังเลยอะชีพเอาสคริปต์แผนภาพ
คุณไก่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามก็เป็นน้องของพี่หมู
หมูคือผู้กำกับซักซีดทำไมมีพี่ชื่อหมูแล้วน้องถึงชื่อไก่เดี๋ยวเรากลับมาติดตามค่ะ เพราะว่ารายการเราก็จะวนแขกไปเรื่อยๆเดี๋ยวกลับมาหยิบทีละคนเนี่ยแหละค่ะอูในนี้ทำอะไรลูก
ในทีมที่ROOSUFLOOD จะทำหลักๆคือเรื่องข้อมูล ทีมประชุมกับปิง ซึ่งเป็นฝ่ายสคริปต์เอาข้อมูลมาเพื่อถอดเป็นสคริปต์อีกทีหนึ่งครับ
และมาถึงเยเมน
เยเมนเยเมน
ก็ผมก็คอยประสานงานจากไก่ครับเพราะไก่ทำเป็น storyboard เสร็จแล้วผมก็เอามาแจกจ่ายให้กับอาสาสมัครที่มาในแต่ละวัน แล้วก็ brief แล้วก็ให้ไก่เรียกไก่มา proof แล้วก็ส่งงานให้ animator ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นดีเจด้วยครับ
เป็นดีเจ
เป็นดีเจที่ไหน
อยู่ในออฟฟิศนี่แหละ
โอเคจ้าจ้าเยเมนจ้า ยิ่งใหญ่เลยจ้าคือเมื่อกี้ถ้าไม่ถามอ่ะก็คนก็คิดว่าเฮ้ยเยเมนโคตรเท่เป็นดีเจ
ก็คืนเปิดแผ่นอย่างนี้เลยนะเป็น
ก็คือเปิดวิทยุให้คนอื่นฟังแหละถูกไหมเวลาเขาทำงานโอเคเนาะ
ครับ
นี่คือเขาทำงานกันเป็นระบบอย่างน่ารัก จริงๆในชีวิตจริงทำอะไรเยเมน
ก็เป็นฟรีแลนซ์ทำภาพยนตร์นี่แหละครับ
เปรี้ยว
ฟรีแลนซ์คืออาชีพอิสระ
คือน้องๆเป็นเพื่อนกันแล้วมาทำงานด้วยกันอย่างเป็นระบบระเบียบและแถวหลังไม่ใช่
แต่ถ้ามาได้หมดเดี๋ยวฉันขึ้นไปเองอ้าวคุณ
โถส้วม
ทุกคนมีสายอันนี้เอาเริ่มตรงนั้นก่อนได้เลยค่ะ
ส้วมมานี่เลย
ชื่อวันค่ะ ก็ทำเป็นพวก research แล้วก็ brainstorm เกี่ยวกับสคริปต์แต่ละตัว
Research ก็คือทำการค้นคว้าวิจัยข้อมูลแล้วก็ brainstorm คือการถกเถียงดึงข้อมูลขึ้นมา
สมองของทีมอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ดึงสมองออกมานี่เองใหม่เชอร์มานลูก
โอ้ย
กล้องไหนคะโอเคชื่อใหม่ <laughs> ชื่อใหม่ค่ะเป็นทำอะไรอ่ะก็เป็นประชาสัมพันธ์ละกันค่ะก็รับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเช่น OMG นี่แหละค่ะ
วนี่เขาเรียกเราเป็นสื่อด้วยเอาจริง Oh my god
อ่ะตรงนี้พี่ส้วม
ครับผมก็ช่วยหาข้อมูลแล้วก็ brainstorm แล้วก็เป็นโฆษกของทีมครับ
เกลียดเขาว่าโฆษก
อันนี้คือเซตขึ้นมาเอง
เพราะว่าใหม่เซตขึ้นมาเพราะว่าสื่อมาสัมภาษณ์เยอะมากแล้วตอนนั้นอู๋กับปิงทำงานหนักมากทำงานไม่ทันผมก็พูดแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนเป็นโฆษก
ครับผม
ที่คอยให้ข้อมูลใดๆผ่าน
ครับผม
มาฝั่งสาวสวยของดิฉันค่ะพี่ปอค่ะ
เฮ้ย คนหนึ่ง
อ่ะไม่เดี๋ยวนี่ไงกลับไปจะได้มีกิมมิค
กิมมิกอะไรวะ
ดึงซีนแล้วใกล้ก็เอาก่อนโอ้ยอะไรนั่น
กิมมิคคืออะไร
พี่บอกอะ
ตกใจเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยได้ทำอะไร <laughs> เป็นกำลังใจแล้วกัน
อ่ะโอเคเห็นไหมคะทุกคนในทีมยังไงก็ตามแต่ต้องมีกำลังใจ
นะมีกำลังใจ
พี่ปอข้ามเถอะค่ะนะคะพี่ปอ
มีหน้าล่ะไม่ยอมเข้ามาเลย
และคนนี้พี่วาว
ทำไม
ทำอะไรคะนั่นสำคัญมากเลยนะ
เป็นโฆษกภาคภาษาอังกฤษค่ะ
ดูเก๋ขึ้นมาเลย เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษนั้นสำคัญ
วาวจับ product หันหน้าด้วยนะลูก
คือต้องบอกว่า ROOSUFLOOD เนี่ยอีกอย่างหนึงที่เด่นแล้วก็มันต่างจากสื่ออื่น ๆ ที่ออนไลน์เอยหรือว่าในทีวีเอยก็คือมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษเสมอ
ใช่แล้วซึ่งมันทำให้คนต่างชาติในเมืองไทยหรือคนต่างชาติเข้าใจว่าเราเข้าใจอะไรอยู่
และ ค่ะ แล้วก็ได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติเยอะมากด้วยใช่ไหมคะ แล้วพี่วาวต้องเป็นคนรับหน้าที่นั้นใช่ไหม
ก็มีคุยไปบ้างค่ะ แบบว่าตอนนี้ก็มี BBC ที่สัมภาษณ์ไปมี Voice of America
ทำไมฉันไม่เคยได้ออก Voice of America ฮะ กูไม่มีประเด็นไงไม่มีประเด็นไงทีนี้สิ่งที่น้องๆทีมนี้ต้องตั้งรับคือหลังจากที่ปล่อยคลิปออกมาอย่างที่ลูกกอล์ฟบอกการที่ได้ออก BBC ได้ออก Voice of America มันไม่มีใครคิดอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ความสำเร็จมันสูงมาก รู้สึกยังไงบ้างและความสำเร็จที่เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นตอนนี้มีอะไรบ้างในความคิดน้องๆ อย่างพี่ในฐานะที่รู้จักน้องๆ พี่ภูมิใจ
มาก
นี่เสือความสำเร็จเพราะเรารู้สึกว่ามีคนให้ข้อมูลได้ แต่พี่ก็อดไม่ได้ที่จะบ้าดาราที่น้องๆได้ออก BBC หรืออะไรก็ตาม อะไรคือตัววัดความสำเร็จของน้องๆอ่ะใครตอบพี่ได้อะเอาล่ะเยเมแล้วล่ะ <laughs> ใครตอบก็ได้
คือความสำเร็จเราไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าความสำเร็จดีหรือเปล่า เพราะว่าเราทำไปน้ำก็ไม่ได้ลดนะ ปล่อยคลิปเอามาอีก100ตัวน้ำก็ไม่ได้ลดลง หรือว่าคนที่แบบเป็นโรคอะไรอยู่ พอน้ำท่วมเขาก็ไม่ได้หาย คือเราแค่รู้สึกว่า คือเราก็ไม่ได้เป็นแบบฮีโร่ผู้พิชิตมาแล้วชีวิตคนดีขึ้น เรายังเชื่อว่าหมอที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่ช่วยคน เรายังเชื่อว่ากู้ภัยที่ลงไปช่วยคนที่ท่วมอยู่อ่ะเขาแบบมีบทบาทกว่าเราเยอะมากอ่ะแต่แค่เราแค่รู้สึกว่าเราทำในสิ่งที่เราทำได้อะครับ คือตรงเนี้ยเราใช้ความรู้ความสามารถของเราอะเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราก็เลยออกมาทำทีนี้ถ้าถามว่าความสำเร็จมันก็ ถ้ามีคนดูแล้วรู้สึกว่ามีสติมากขึ้นกับการรับมือกับน้ำท่วมครั้งนี้ดูแล้ว เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นตื่นตัวตื่นตูมน้อยลง จัดการเอาตัวเองรอดได้มีความทุกข์น้อยลงกับภาวะน้ำท่วมซึ่งมันต้องทุกข์อยู่แล้วแหละน้ำมาใครใช่ว่าทุกคนจะ happy ดีดา น้อยความทุกข์น้อยลงได้เราก็รู้สึกว่างั้นก็คงนี่แหละเป็นหน้าที่ที่เราทำได้ในส่วนของเราแล้ว
ตามความถนัดที่พวกเราได้เรียนจบมาอย่างน้องๆคุยกันอย่างคล่องแคล่วลูกกอล์ฟว่าคนนี้เปลี่ยนข้อมูลเป็นภาพมีการ
ใช่ครับ
brainstorm มีแผนก PR ทุกคนทำแล้วก็ย้อนกลับไปว่าไม่มีใครได้เงิน ทุกคนทำด้วยใจและทำด้วยจิตอาสาของความถนัดที่น้องทำมา แต่ก็ส่งผลให้ เป็นที่รู้จักแล้วก็โด่งดังไปในหลาย ๆ สื่อ
ROOSUFLOOD จะมีอีกกี่คลิปไหมคะได้คิดไหม
<laughs> มองหน้ากันแล้วก็
ตอนนี้โฆษกภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษทำการคุยกัน
อยากรู้ เพราะว่ามันจะมีเด็กที่เหมือนดูเหมือนเป็นวอลต์ดิสนีย์แล้วไงก็คือตามไม่ได้ตามน้ำท่วมแต่ตามว่าแล้วปลาจะเป็นยังไงคือเข้าใจไหมคุณนีโม่เขาไม่มีไงเขาก็จะมาตามคลิปนี้แล้วรู้สึกคาดหวังตลอดเวลาเหมือนกัน
เออ อัน นี้ถ้าย้อนกลับไปเรื่องความสำเร็จได้เลยพอรู้สึกเหมือนกันว่า ถ้าเกิดมันจะสำเร็จจริงๆอ่ะเราอยากให้คนแบบสนใจในเรื่องของเนื้อหาเรื่องของแบบคนมา discuss กันเรื่องเฮ้ยอันนี้จริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้เหมือนคนมารอปลาวาฬรอจระเข้รออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แอบไม่ได้ว่าเขามันก็คงเป็นไอคอนของความสนุกของอะไร
สนุกว่ารอประวานอะ
อืม
บางอย่างอะแต่ว่าเราเลยไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำออกไปนี่คนได้ประโยชน์จริงๆหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบ
อืม
หลังๆก็สนุกมือกันไปนิดนึงก็
ก็ได้ความ
ก็
ผ่อนคลายไงได้ความไม่กลัวอะไรมากขึ้น
ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าจะยังมีอีก
ก็คุยกันว่าจะมีต่อไปแต่ว่ายังตอบไม่ได้ว่ากี่คลิปอะครับเพราะว่า <coughs> เหมือนสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะมีอะไรที่มีเรื่องน่าเล่าเพิ่มขึ้นอีกก็ได้แล้วก็เหมือนเราคุยว่า
อืม
เขาบอกว่าหลังน้ำแห้งแล้วเนี่ยเรื่องไม่ใช่จบนะครับคือมันจะมีเรื่องของการฟื้นฟู
ใช่
ค่ะ
หรือขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเป็นแบบ
และนี่คืออีกหนึ่งจิตอาสาค่ะที่ทำในสิ่งที่พวกเขานั้นถนัดและทำได้ดีมากๆแล้วลูกกอล์ฟอยากจะให้คุณผู้ชมหรือเด็กๆเนี่ยที่ได้ดูลองไปลองถามตัวเองว่าแล้วเราทำอะไรได้แล้วนอกจากตักกระสอบทรายแล้วเรารวมตัวกันได้ไหมแล้วทำอะไรได้ในเมื่อมหาอุทกภัยครั้งนี้อย่างที่บอกค่ะเกิดขึ้นแล้วฟื้นฟูอีกนานเหลือเกิน
ใช่ และเราทุกคนเป็นผู้ประสบภัยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมดังนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องเลิกด่าว่าใครก็ตามและถามตัวเองว่าเราได้ทำอะไรหรือยังถ้าทำแล้วตั้งสติเดี๋ยวเราทุกคนจะผ่านมันไปด้วยกันช้าๆและโชคดีที่เกิดในช่วงชีวิตเราอย่างน้อยเล่าให้ลูกให้หลานฟังได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยไม่เสียชาติเกิดมามีอะไรทำตั้งเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอน้ำลดแล้วเดี๋ยวมาร่วมกันฟื้นฟูและนี่คือหนึ่งทีมงานน้องๆที่เราภูมิใจเหลือเกินกับROOSUFLOODขอบคุณมากค่ะเด็กๆทีมนี้ล่ะ
ขอตบมือดังๆเถอะ มัน
Let's go.
ตื้นตันตื้นตันตื้นตัน
Let's go.